สวัสดีครับยามเช้าฮะแม้วันนี้เป็นหวัดซะด้วยแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะจ๊ะวันนี้ครับโชคดีมีชัยครับได้มาอาบน้ำมนต์นะครับที่อาสมฤาษีเณรนะครับเป็นงานใส่ชุดขาวด้วยวันนี้ขับรถเองด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีครับได้มีโอกาสได้รดน้ำมนต์ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูการรดน้ำมนต์ของฤาษีเณรกันนะครับแล้วก็เห็นว่าจะมีครอบเศียรครูเก่าด้วยนะครับ ไปครับเป็นโอกาสดีๆโชคดีมีชัยสำหรับวันนี้ครับไปครับ ไปสาธุพร้อมๆกันครับถึงแล้วถึงแล้วนี่นี่นี่ ไม่เห็นเราขับคนเดียวเดี๋ยวขอเลี้ยวเข้าก่อนนะ
นี่คนเต็มแน่เลยอ่ะ นี่แหละครับชีวิตที่เราต้องเติบโต เดินด้วยตัวเองบ้างรู้เจ็บรู้ป่วยด้วยตัวเองละไม่ต้องแต่งไม่เปลี่ยนเลย นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องมีโปรมารับแน่เลย นี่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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว คนเยอะมาก แต่กูต้องมารับแน่เลย ไหนอะ
ถึงแล้วนี่ครับโอ้ยต้อนรับอย่างดี หนุ่มจงหนุ่มจีนเลี้ยงตอนเช้า โอ้โหนี่นี่นี่โกโกโกพามา
จองเนี่ยก่อน
ได้ได้ได้ ถึงไปนี่เรียบร้อยครับจอดเรียบร้อยแล้วถึงก็ถึงแล้วแต่จอดเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปดูครับเขามีหนมจีนอะไรเลี้ยงไปดูนะครับ <coughs> หนมจีนครับน้ำยาป่า <coughs> เพราะว่า ดึงฟันมา
บอกว่า ฮะสวี TikTok เป็นเหตุสังเกตได้ TikTok เป็นเหตุ สังเกตได้ เออ
อิ่มแล้วครับตามด้วยกล้วยบดชี นี่ อันนี้นะครับ อากงเมื่อคืนเอายามให้
เบอร์บัญชีเนี่ย
เป็นไงเป็นไงลองของฤาษีเณร
เจ๊เดี๋ยวจะหาเป็นเจ๊นะไม่ใช่เจ๊นะ ที่ที่อาสมนะ
เป็นไงเป็นไงหวานชื่นใจไหม
กล้วยนุ่มกำลังดีฮะ
ใช่ฮะนี่
ขาดสมาชิกไปท่านหนึ่งนะคุณเต็งหนึ่งไปอยู่ไหนเนี่ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไป
เออ
นี่สุดยอดครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในครับแล้ววันนี้ได้รดน้ำมนต์ด้วยอาบน้ำมนต์
แต่ชุดขาวนี่วันวันพระด้วย
ชุดขาวด้วยนี่เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน
เนี่ย
ตอนนี้นะครับถึงแล้วครับ
เมียเนี่ยจำไว้นะถ้าพูดดีกับผมเนี่ยมันฟังแต่ที่มันจะไม่ฟังเนี่ยก็เพราะว่าพอพอจะพูดแล้วตั้งท่าจะด่าเนี่ย
แป๊บ เดี๋ยววันนี้รอ อาบน้ำมนต์แล้วก็ครอบเศียรด้วยมั้งครับ
เนี่ย เออพี่จะไปกินเหล้าไม่เป็นไรหรอกพี่มาสวดมนต์กับหนูสักห้าทีไป
พี่เฮงๆครับผม
เออกูไปนี่นะมาทำนะฉันบอกเออกูไป
คนเยอะมาก เดี๋ยวขอ ถ่าย YouTube ของฤาษีเณรก่อนแล้วกันนะครับ
พอสวดสวดไป เฮ้ยมันเริ่มละอายใจ
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศต่อไปครับ
มีด้วยกัน นะ ความดีเนี่ยมันให้ให้ทำไปด้วยกัน นะโยม พูดกันดีๆบางคนเนี่ยเมียเนี่ย ด่าผัวมึงกินแต่เหล้า เนี่ยตกเย็นมากินเหล้าตั้งวงไม่เห็นเหรอกูรำคาญเนี่ย
ไปครับไปดูข้างบน
มหาโพ
เออเขาเรียก
คะ
ไป
ว่าอะไร
วะโข
ต่ออ่างอ่างน้ำมนต์
โชคเลข มีเลขตรงนั้น
ติโร
ไปอยู่กับน้องซันแล้วก็น้องซันก็จะไปอาบน้ำมนต์ก็กลับแล้วนะครับ
กะ เส ขังอภิปูชยามิ
เดี๋ยวไปดูอ่างน้ำมนต์สุดท้าย เดี๋ยวเร็วน้องซันบอกเขาหน่อยขอคนละสามแชร์สามแชร์แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สด
บูชา
คนละสามแชร์คนละสามแชร์
เรา
พยามะ
มามาเลยนะครับผม ตามกันให้ดีนะครับเดี๋ยวมาดูเลขอีกทีนึงสำหรับใครที่ไม่ได้ดูอ่างน้ำมนต์ตัวเลข
ปฏิปฏิปฏิบูชา อาราธนาปูเชมิ
เลยครับมาเมื่อกี้ใครที่ยังไม่ได้ดูอ่างน้ำมนต์นะครับนี่ให้ดูแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะว
นี่ครับเลขอ่างน้ำมนต์จ้ะ
ลองดูมาที่เลขอ่าง
า
ดูได้เลยเห็นเลขอะไรแล้วแต่
น้ำมนต์นะ
ทังภะคะวันตังอภิวาเท
ชอบนะนี่คืออ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่ครับ อ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่ชอบเลขอะไรจัดไปน้อง
มิ
ใช่ครับ
ซันหาเลขหน่อยเห็นเลขอะไรบ้างหกตัว
ของซันนะซันสังเกตว่า
สวากขาโต
อ่าเห็นเลขอะไรบ้าง
เก้า
ภะคะวะ
เก้าแปด
อ่า
ตาธัมโม
เจ็ด
อ่า
สำหรับซันคือเก้าแปดเจ็ด
เออ
หรือว่า
ธัมมัง
เจ็ดเจ็ดแปดห
นะมัสสา
อ่า
รือว่าแปดเจ็ดเก้า
มิ
อ่าได้หมด
หรือว่าเก้าศูนย์แปด
สุปฏิ
เออ
เก้าศูนย์เจ็ดแล้ว
ปันโน
เออ
แต่ครับ
เอาที่ชอบ
ภะคะวะโต
เอาที่ชอบ
เราชอบเลขไหนเราชอบเลขนั้นนะครับเราไม่เราไม่ว่ากันเอาอยู่ที่สายตาของคนที่มาดูบางคนจะชอบเลขนู้นบางทีเห็นในกล้องเห็นมุมมองตัวเลขฝั่งนี้
สาวกสังโฆ สัง ฆัง นะมา
แตก
ก็เห็นเลข
มิ
ต่างกัน
แตกต่างกันแน่อย่างมุมเนี้ยฝั่งทางกล้องจะเห็นเป็นเก้าแต่เราสองคนเห็นเป็นเลขหก
อ่า
ถูกต้องไหมมันอยู่ที่มุมมองของคนเพราะนั้นอยู่ที่ดวงอยู่ที่โชคลาภอยู่ที่วาสนา
นอบน้อมบูชา คุณพระรัตน
นะ ขอให้ทุกคนโชคดีอย่างที่บอกเมื่อกี้น้องซันบอกตัวเลขแนวทางไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้ไหว้ปู่
ตรัย มาเป็นที่พึ่ง ทางกายวาจาใจ
ให้มีโอกาส ไปไหว้เจ้าโสเฮงก็ไปเอาตัวเลขที่ดู
พระพุทธเจ้า
นะครับแล้วก็ไปล้วงไหปิงปองท้าวเวสสุวรรณไปเขย่าเซียมซีแม่ตะเคียน
แผ่เมตตา ให้เว ไนยสัตว์ทั้งหลาย
จัดตัวเลขชุดใหญ่ให้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นใครอยากเห็นแนวทางตัวเลขต้องดูไลฟ์สดนี้ให้ดีนะครับเพราะว่ามีแนวทางตัวเลขเยอะมาก
อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อนุโมทนาบุญ
ขอบคุณน้องซันด้วยนะเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผมน้องซันต้องไปอาบน้ำมนต์แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้พิธีเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เลิก
ทาน บารมี
โอเค
ในการทำพิธีนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวอาบน้ำจะดูตอนอาบน้ำมนต์แล้วกัน
จ้าเดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์
มา เอามาแก่ครอบไว้บนศีรษะตั้งจิตตั้งใจเชิญครูบาอาจารย์มาครอบไว้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ภาเว นะ วินาสเมนโต ยาน ทุนเน มิตังวมังคลาย ติโยจามานาโม จากุณาสัจโทปะปะกะโห ทุกสุปินัง อา กาตังสังฆา เอาชู พ่อแก่ก็ในสูงสุดไม่บอกให้เอาลงอย่าเอาลง นุภาเว นะวินาสเม โต ลึลือ ลึลือนามะ จุติพระอรหังพระอรหังลงมาจุติ ยกพ่อแก่ว่าลึลือลือลึ ลึลือลือลึเอหิเอชาเอหิเอชา นะมามิ ยกพ่อแก่แล้วขอให้รวย ยกพ่อแก่แล้วขอให้ถูกหวย ยกพ่อแก่แล้วขอให้มีกินมีใช้มีเงินเก็บเป็นร้อยล้านพันล้านยกพ่อแก่ และขอให้บารมีพ่อแก่บารมีปู่ฤาษีพรหมเมธจงลงมาครอบศีรษะจงลงมาเป็นตบะเป็นเดชเป็นสีเป็นบูระเป็นบารมียกพ่อแก่และขอให้ดีขอให้มาเต็มองค์ลงเต็มร่างสร้างพระบารมีด้วยบารมีพ่อแก่ฤาษีจงสถิตลงมายับยั้งสิ่งไม่ดีทุกประการให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากภัยอันตรายจะกระทำการสิ่งหนึ่งประการใดจะค้า จะขายก็ขอให้รุ่งเรืองก้าวหน้า จะทำสิ่งใด สิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยให้โชคดีมีทรัพย์ให้รับทรัพย์รับโชคทำธุรกิจสิ่งใดก็ขอให้เจริญเจริญเจริญให้บารมีพ่อแก่ฤาษี ทุกพระองค์จงลงมากำจัด จงลงมาปัดเป่า ทุกโศกโรคภัยสิ่งร้ายอันไม่ดีเคราะห์หามยามซวย เคราะห์หามยามลายเคราะห์หามยามไม่ดี ไฟฝีที่แมลงวันสวงร้อนดวงตกดวงอับดวงอาภัพดวงไม่ดีขอบารมีพ่อแก่ฤาษีพรหมเมธพ่อแก่ แห่งเมืองกรุงเก่าขอบารมีพ่อแก่จงลงมาประสิทธิ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายโชคดีมีทรัพย์รับทรัพย์รับโชคมีเงินมีเงินเปิดเงินเปิดเงินเปิดงานเปิดงานเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างทางจิตแสงส
อ่าไว้ตรงกลางเลยเรื่องนั้นเรื่องไว้กลางเลยนี่
นี่
เลขที่ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะ จะสลับที่กันก็ได้นะครับแล้วแต่ศูนย์ห้า
ใช่
ค้างไว้นะครับ
ห้าสี่สี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วแต่เอาที่ชอบนะครับ
เอาไปกลับเอาฮะ
ยอด
นี่นะครับ ไปใครเห็นเลขอะไรจัดมานี่นะครับ แฟนๆของน้องซันนะ
ไม่ใกล้เลย ไม่ใกล้เลย
เออแฟนคลับน้องซันทุกคนครับนี่ น้องซันให้โชคช่วงนี้เดินทางสายมูตลอดนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับจัดให้
รอบที่แล้วถูกไปแล้ว
แหละ
อันนี้แอบถ่าย YouTube ไปด้วยแล้วกันนะ
เดินในตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปดูตามในเออ
มาห้า กดจะโบ
กูเบื่อคนอ้วนมันใครวะเนี่ยเออ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับโชคลาภ
นี่นะสวัสดีครับนี่
ครับผมโชคลาภของเอ่อ
ครับอ่า
กุมารเจ้าสัวเฮง
กุมารเจ้าสัวเฮงนะครับนี่ครับจุดประทัดได้แล้วครับ
เลขนี้
ต้องบอกว่าวันนี้เราเดินสายมูจริงฮะและที่อาสมฤาษีเณรนะครับ
จ้า
อ่ะ
ใช่
จัดให้อย่างเต็มที่ครับนี่เอาไปกลับเองแล้วกันนะฮะ
อืม
รอบที่แล้วคือว่าโอ้โหแฟนคลับบางท่านแทงจนถูกแล้วนะ
ก็ตามเอาเองเออ
นี่ฮะ
เลขนี้นะ
คือ คือต้องไปกลับเองแล้วแต่ดวงแต่วาสนา
แล้วแต่โชคของคนครับเราไม่ได้บังคับแต่ว่าเราเป็นแนวทางให้แล้วกัน
นี่ครับวันนี้ ใช่ครับเจ้าสัวเฮงจัดให้ครับ
นะครับตามตามไว้ ครับผม
ครับผมโอเคครับ
ตอนนี้ครับเริ่มจะรดน้ำมนต์แล้วนะครับนี่คนนี้รดด้วย เฮงๆนะครับ
รอครับ
คือวันโชคชัยของเราครับเนี่ย ใช่
ดูคนอาบเพียบเป็นร้อยคนครับ
ใช่ครับ
รออาบน้ำมนต์
ปกติแล้วถ้าไม่ได้น้ำท่วมคนจะเยอะมากกว่านี้
ใช่เยอะกว่านี้ครับเยอะกว่านี้
ใช่แต่นี่น้ำท่วม
พอดีเราช่วงน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยอะไรด้วย
เดี๋ยวเรามาดูตอนรดกันครับ ตอนอาบ
เอาใครที่กรรมการเปิดถังให้แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าพรได้เลยนะลูก เออถ้ากรรมการยังไม่เปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิด
คนจะนึกภาพไม่ออกว่าเวลามาที่เนี่ยคลินิกคืออะไรยังไงรักษาฟรีจริงหรือเปล่าเราทำให้ดูครับเราทำให้ดู
นี่มาได้เลยนะใคร
เมื่อกี้เราไม่อนุญาตให้ถ่ายนะแต่วันนี้เราถ่ายเป็นพิเศษ ใช่ครับใช่ครับจริงๆถ้าเป็นคลินิกก็ห้ามถ่ายนะครับแต่นี้เราเป็นเขาเรียกว่าวิทยาทานหรือว่าให้คนได้ดูว่าอ๋อเวลามาที่นี่
ใช่ครับ
เวลาที่นี่ใช่
ฟรีจริงเปล่าอ่าครับฟรีจริงหรือเปล่าวัดความดัน
ถูกต้องครับ จังหวะคนปวดหัวเป็นไข้ก็มาได้จังหวะ
ได้เลยเรามียาที่จะมอบให้ย้ำว่าฟรีนะครับไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์นะครับพี่ๆในไลฟ์สดทุกคนนะ
นี่ไงดูนี่นี่ นี่ดูยาของท่านอาจารย์เนี่ย
ถ้ามาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์มาได้เลยตามเวลาของเราเปิดตามเวลาราชการนะ
เป็นยาสมุนไพรไทยแล้วเนี่ย
ก็ มารักษามาหาหมอมาต้องการยาอะไรเพิ่มเติมมาคุยกับหมออุ้ยได้เลยนะครับ
สุดยอด
รอนะครับตอนนี้วัดความดันอันนี้คือคร่าว
อืม
เฮ้ยมีมีมี
ก็แค่แค่วัดความดัน
ๆอ่าวัดความดันเฉย
มียาดมยาหม่องมีหมด
มีหมดทุกอย่างครับ
มียาหม่องด้วย
ๆมีหมดทุกอย่าง
นี่
เนี่ย
ได้หมดเลยอันนี้ก็เป็น
ให้ดูครับว่าเป็นของฤาษีเณร
พิพิธภัณฑ์ ต่างๆของท่านฤาษีเณรนะครับยามองอ่า
อืม
ลูกประคบ
ขอโทษนะครับคุณหมอนะ
มีหมดฮะเป็นแผนไทยแผนไทยแผนไทย
นะครับอะไรเงี้ยมีหมดใช่ใช่ เราท่านฤาษีเณรจะเน้นแพทย์แผนไทยซะส่วนมาก
เดี๋ยวคุณหมอจะตกใจไม่ได้ใจ ขอไปคุณหมอ
ขอโทษขอโทษด้วยครับขอโทษนะครับเรามีหมดนะจริงๆตอนนี้มันตรวจเสร็จปุ๊บตอนนี้มีห้องห้องอะไรมีหมดเลยนะ
มีห้องตรวจรักษา
อันนี้เป็นห้องหัตถการค่ะสำหรับ
อ่านะครับมาได้
เอ อนะ
คนที่มีปัญหา
เลย
ขอบคุณครับ
เรื่องปวดเรื่องเมื่อยเรื่องอะไรก็จะมีการสลายทางเสมหะ
ก็จะได้ อ๋อตัวนี้ช่วยได้
เป็นไงครับคุณหมอความดันปกติไหมครับ
ปกติค่ะ
โอ้โห
โอเค
อันนี้เขาบอกว่าความดันทุรันสูง
เอ๊ะ
เออ
กับยกพ่อแก่มีมาตั้งแต่โบราณ ฤาษีเณรทำมายี่สิบห้าปี นะสืบทอดมายี่สิบห้าปี โยมนะก็คราวนี้เป็นพิธีกรรมแบบโบราณโบราณนะเออยกแล้วเฮงยกแล้วรวยยกแล้วถูกหวยนะโยมเนาะ สาธุ เอากลับไปนั่งที่นะโยมเนาะ เออ ในวันนี้เห็นว่าช่วงเที่ยงมั้งหรือยังไงหรือบ่ายอะไรเนี่ย นุ้ยเชิญยิ้มจะมานะ
เอ๊ะขอขอ
นุ้ยกับตรงหนึ่งเชิญยิ้มเขาก็เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวขอภาพเดียวได้ไหมไม่เอาเฮงได้ไหม
นะ นุ้ย